อ่า
สวัสดีค่ะ
อันนี้มาจากหน่วยงานที่ไหนครับ
กศน.อำเภอปราสาทค่ะ
ครับ วันนี้มาทำเกี่ยวกับอะไรครับ
กลุ่มทอผ้าไหมลายโฮลค่ะ ของบ้านเจริญสุข
ลายอะไรนะ
โฮล
ลายโฮล
ครูลาวออกสำเนียงไม่ค่อยชัด
โอเคครับโอเคครับ
ค่ะค่ะ
ให้พี่ทำงานต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูลายผ้าไหมนะครับ เห็นว่ามีราคา5,000อยู่ด้วย ไม่รู้จริงเปล่า ไหนตัวไหน5,000อันนี้นะ อ๋อนี่ภาษาบ้านเราเขาเรียกภาษาสุรินทร์เนาะเขาเรียกลายโฮลใช่ไหม มันจะออกเหมือนกับภาษาฝรั่งเนาะ
ครูลาวไงครูพูดไม่ชัด
<laughs> แล้วก็มีลายที่มัน ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่บ้าง แล้วก็ไม่รู้ว่าของใครด้วย ไหนของใคร3,000
เพราะว่ามีแต่ 3,000
พวกโห นี่3,000แถวนี้2,000
อันนี้2,000
อันนี้2,000
แบบนี้2,000
แบบนี้2,000
อันนี้เป็นผ้าทอมือนะ
เออมีแต่ทอมือทั้งหมดแหละ
ทอมือทั้งนั้นแหละ
อ๋อของบ้านเราทอมือเนาะ
บ้านเราทั้งหมด
บ้านเราทอมือ
ว่าแต่อันนี้ลายสวยนะ
เอออันนี้อำพรมแต่มันเป็นมีหน้านางด้วย
ไหนหน้านางยังไง
นี่เนี่ยเป็นลายนี่หน้านางเขาเรียกหน้านางมัน
อ๋อ แล้วอย่างนี้ล่ะ
อันนั้นเขาเรียกลายอะไรนะยาวัน
ของใครบ้างเนี่ย
ของยาวันกับยายตรีอันนั้น
อ๋อของยายตรียายตรีเขาออกงานบ่อยแล้วเนี่ย
ได้ยาปากกาอือเลย
อันนี้เขาเรียกดอกมะเฟือง
ไหน
เฟือง
นี่
อันนี้มะเฟืองลายมะเฟือง
ลายมะเฟือง
อันนี้ลายมะเฟือง
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ลายพระเทพ
ลายพระเทพอันนี้
โฮล
โอ้ย
โฮลทั้งหมดเลยนี่โฮล
อ๋อนี่โฮลทั้งหมดเลย
นั่นแหละโฮล
โอ้ยมาถึงนี่เลย
โฮลมันมีหลายแบบ
โอ้อันนี้สวยมากครับ
อันนี้គេហៅប្រែខ្នងอันนี้ខ្នង មួយ
อ๋ออันนี้แปรขนอง
គេហៅប្រែខ្នង
แปรขนองคือหันหลัง
หันหลัง
หันหลัง
อ๋อหันอ๋อ
ก็เห็นไหมเนี่ยหันหลังให้กัน แล้วอันนี้ก็ขนาดมวยอันนี้ก็ขนาดมวย
อ๋อขนาดครับขนาดมุยขนาดมุยไม่ใช่ขนาดเนาะขนาด
แล้ว
ที่แบก
มีแต่3,000โฮลมีแต่3,000
อ๋อถ้าเป็นโฮ3,000ขึ้นไป
โอ้นี่ทางนี้3,000แต่อันนี้แหละ1,500มั้ง
อันนี้1,500
ก็คือครู
อันไหนที่ได้รางวัลครับ
อันนี้ค่ะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้เขาเรียก
รางวัลพระราชทานนกยูงเงินค่ะ
โอ้
นกยูงสีน้ำเงิน
เนี่ยค่ะ
โอ้ผมสั่นนะเนี่ย
เออ
ได้ยินว่าพระราชทานแล้วแบบ
พระราชินีนะคะ
เดี๋ยวดูลายใกล้ๆหน่อย
ลายลูกแก้วแปดตะกอค่ะ
อะไรคือตะโก
ตะกอก็ที่ยกดอกนี่น่ะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าตะกอ อันนี้ลายลูกแก้ว
ตราตีตรานะคะ
อันนี้ยังไม่เสร็จนะตราดวงตราจริงๆของพระราชทานยังไม่มานี่ก็ติดไว้ก่อน
โอ้นี่มีตราด้วยครับ
มี
การันตีแล้ว
การันตีแล้ว
ติดการันตีแล้วว่า
แล้วผ้านี้ ไอ้ไหมบ้าน ชาวบ้านเลี้ยงเองทำเองสาวเองภูมิปัญญาของชาวบ้านล้วน
โอ้เออเนี่ยสนามเจเลย พูดสนมตัวนี่
ก็คนค้าขายเนาะ
อย่างนี้ชิ้นเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ตอนที่ยังไม่ได้
พระราชทานอาจจะไม่ได้รางวัล
ใช่ไหม
ราคา
1,500
แต่ได้รางวัลแล้ว
พอได้รางวัลปุ๊บตกที่2,000
ไอ้ยะ
เพราะว่ามันเป็นรางวัลที่แบบยิ่งใหญ่มากสำหรับพวกเรา
เออใช่ใช่ใช่
จ้าแล้วไอ้เส้นไหมยืน ของครูกศนสนับสนุนมาเหมือนกับเรามาทำวันนี้น่ะ ของครูสนับสนุนมาทุกครั้ง
ซึ่งจะสนับสนุนให้กลุ่มนี้ทุกเทอมค่ะ
ต่อไปเลย
เพื่อให้เขาไปต่อยอด
ทุก
ต่อยอดทำอย่างนี้แหละ
อาชีพ
อ๋อ
ที่เขาทอผ้าไหมอยู่แล้วหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยว
ครับ ครับ
ให้เขามีงานทำจะได้ไม่ว่างงานเนาะ
ครับ
จะได้ไม่คิดฟุ้งซ่านมีอาชีพมีรายได้
จะได้
โหดี
จ้า
ใช้ในครัวเรือนค่ะ
มากครับดีมาก
จ้า เนี่ยครูตัวอย่างนะ ครูดีเด่นนะ
คุณครูชื่ออะไรครับ
ชื่อวิมลรัตน์วงพรหมค่ะครูกศนตำบลทมอยู่ที่
หยุด
ประจำตำบล
กศน
ประจำกศนอำเภอปราสาทค่ะ
ทม
อ๋อครับ
จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
จ้า
ครับขอบคุณครับ
จ้า มาไม่เสียเที่ยวอยู่เทอมหน้าก็ยังได้อยู่
อันนี้
อันนี้ขั้นตอนแรกเนาะเราเอามาฟอกก่อนให้มันนุ่มเพราะว่า
นุ่ม
ใช่เส้นไหมอ่ะใหม่ๆมันจะแข็ง
เหมือน อ๋อ
เหมือนกับมีไอ้เคลือบน่ะ
แล้วทำไมต้องใส่ไอเนี่ย
แล้วเรา เดี๋ยวมันหลุด
อ๋อเดี๋ยวมันจะไป
อ๋อ
มันหลุดนี่น่ะ
ร่วมกันแล้วมัน
ไม่ผมนึกว่ามันมีสารมีอะไรที่ช่วยทำให้มันสวยนะ
ไม่มี ไอ้นี่มันธรรมชาติอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่อันนี้กันหลุดเฉยๆ ขั้นตอนแรกอันนี้ขั้นตอนแรกนะเดี๋ยวต่อไปก็เสร็จอันนี้ก็จะเป็นพิธีการย้อมสี
อ๋อแล้วเมื่อไหร่จะย้อมเนี่ย
ก็เสร็จอันนี้ก่อน
อ๋อทางนี้กำลังทำแต่ทางนู้นกำลังยัดอยู่นะครับทางนู้น
กำลังชิม
อ๋อ ทางนู้นกำลังชิมอยู่ครับ
ไม่เอามาหมดแล้วหมด
อ้าว ไม่มีดักแด้เหรอ
มีปัญหาคิดปัญหาไหม
ไอ้นี่มันอะไรเนี่ยภาษาไทย
ภาษาไทยเขาบอกว่า อะไร
ตะเคราะห์
มาข้อตะข้อ ตะเคราะห์
บอก ไม่ใช่ปัญหานะ
ไม่ ตะเคราะห์
คือภาษาบ้านเราก็คือปันรัวปันรัวก็
ถ้าภาษาลาวก็บักข้อ
ภาษาไทยตะเคราะห์
ภาษาไทยตะเคราะห์
ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหา
อันนี้ใส่อะไรครับ
ใส่สาร
สาร ฮะ เออใส่ด่าง ยีทากระบอง
ด่างก็
ด่างฟอกไม่ใช่กระบองนะ
ภาษาเขมรกระบองน่ะ
เอาบอก โอ้วันนี้มันมา วันนี้มาอยู่ช่อง มาอยู่ช่องของเราก็จะเหมือนกับการเรียนภาษาเขมรไปด้วยเนาะ
บอกหรือยังว่านี่มันเป็นกลุ่มสตรี
กลุ่มสตรีบ้านเจริญสุข
หมู่บ้านนี้บรรยายหรือยัง
พอชุดก่อนเราก็ไปดู ยาวัน ให้ไอ้นั่นอ่ะเออให้อะไรนะ
ขั้นตอนเลี้ยงไหม
อ๋อขั้นตอนเลี้ยงไหม ไอ้ไม้ลายนั่นใช่ไหม
ต่อยอดมานี่เลย
วันก่อนก็มารับไข่ตรงนี้
จากศูนย์หม่อนไหมเข้ามาส่ง
อ๋อสิรินหม่อนไหม
ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติของพระราชินีนี่แหละออกมารับแล้วก็ไปเลี้ยงแล้วก็เอามาทำเป็นเส้นนี่น่ะ เลี้ยงเสร็จพอสุก แต่บันนี้เราขั้นตอน
โอ้สนุกกันใหญ่เลยครับนี่ครับ
กำลังเกี่ยว
เกี่ยวในมือเนี่ยเกี่ยวได้
เยอะเนี่ยนี่เรามือถือได้อะไรจอง
บ้านอะไร
เรื่องบ้าน
นี่ครับได้เล่น จิ้มจุ่มนะครับเนี่ย
กำลังจิ้ม
เอาเวยืนเวมา
จับแมวได้
โอ้น่าสนุกครับนี่ครับ เชิญครับเชิญครับ
งานก็ช่วยกัน จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันไม่ใช่คนไหนเป็นและคน
อันนี้เป็นกลุ่มหม่อนไหมของบ้านเจริญสุขนะครับ บ้านผมเองครับ
บ้านเจริญสุขกับบ้านดนเลง
อ๋อบ้านโดนเลงด้วย
คนเลงเหนือ
เรียกไอ้ไตก็หมา
ระวังกระเด็นที่จริงน่าจะมาทำ
แต่นี่มันไม่
ก็
มาใครยังไม่ได้เขย่าไปดีมั้งอันนี้
ใครยังไม่ได้เขย่ารีบพากันเขย่าแล้ว
เขย่า เขย่าให้มันได้ทุกคนจ้า อันนี้ขั้นตอนแรกค่ะถ้าเสร็จอันนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือลงสี แล้วเราจะได้เป็นสีนู้นสีนี้แล้วแต่เราชอบ แล้วก็บางคนก็เอาไปมัดลายเป็นลาย ไอ้ลายผ้าโมลายผ้าสิ้น
อ๋อเดี๋ยวไปดูการมัดนะครับเดี๋ยว มีเขามัดมาไปแล้วนะครับ
มัดจนตัด
ฟัง
คุยให้ฟังเดี๋ยวมันจะมีลายของมันถ้าดูอย่างนี้มันไม่รู้เนาะเดี๋ยวอันนี้
เดินไป
เขาเรียกว่าโฮลขนาดมวยถ้าตัดแล้วมันจะเป็นลายนี้
อันนี้คือตัดแล้วเป็นแบบนี้
ใช่
อายะ
แต่
อันนู้นมา
ผืนนี้ ถ้าตัดแล้วมันจะเป็นลายนี้
อันเป็นอันนี้
ใช่
อันนี้ลายอะไรอันนี้ลายอะไร
อันนี้โฮลประยุกต์แล้ว
อันนี้ประยุกต์แล้ว
อันนี้โฮลโบราณโฮลดั้งเดิม ทีนี้ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ
อะไรอีก
วีให้ดูหน่อย
ทำเส้นยืน ตอนนี้เขากำลังกรอไหมเพื่อจะเอาไปทำเส้นยืนทอ
อ๋อ
ขั้นตอนต่อไปอันนี้ย้อมสีแล้วย้อมสีดำ
อันนี้ย้อมแล้ว
เป็นเส้นยืนอันนี้ทำเส้นยืน
เส้นยืน
เส้นยืนหมายถึงเรายืนทำงี้นะ
ไม่ใช่เส้นยืนก็คือยืนอย่างนี้
อ๋อ
แต่ถ้าอย่างนี้มันเป็นไหมพุ่งแล้วนี่ อันนี้เขาเรียกพุ่ง
อันนี้ทำไมถึงว่าพุ่ง มัน
เขามัดหมี่เสร็จเนาะเขาก็เอาไปใส่กระสวยแล้วก็พุ่งไปพุ่งมาน่ะ
อ๋อแทงไปแทงมาอย่างนี้
ใช่ เขาเรียกว่าไหมพุ่ง
อ๋อ
แต่เขามัดลายมัดลายมัดหมี่
แล้วทางนี้
อันนี้ยังไม่ตัด
อันนี้ยังไม่แกะ
ถ้าแกะแล้วมันจะเป็นลายนี้
อ๋อพอแกะแล้วเป็นลายนี้
จ้าข้างนอกมันจะดูดำหน่อยแต่พอปลดปุ๊บ
พอข้างในตะติงนง
ตาติงโหนงเห็นไหม
ใช่ไหมโอ้
สดใส
โหสวยมากครับสวย
เนี่ยถ้าข้างในมันจะสดใสอย่างนี้
อ๋อ
มันหลายขั้นตอน
เวลาทอก็
มันจะสดใสอย่างนี้แหละ
อ๋อ
นี่
อี
นี่เห็นไหม มันผิดคาด
โอ้อายะ ก็ ในขณะที่รอนะครับก็คนย้อมก็นี่ครับมาแย่งกันกินอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ
กินตะกร้อนั่นแหละ
ทำงานเหนื่อยๆก็กิน
โยนมา
อ๋อ
โมซี่กินเลย เก่งสวย ให้มันสม่ำเสมอเนาะพูดง่ายๆ
อันนี้เป็นการกระตุก
เป็นอะไรการกระตุก
กระตุกกระตุก
กระตุกให้มันเส้นมันสม่ำเสมอ
กระตุกให้มันเส้นให้มัน
โอ้ กระตุกจนแบบ
เกือบโดนครูน่ะ
<laughs>
ฝ่ามือนางงามตีเรื่องหรอ
ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนการล้างนะครับแล้วตรงนู้นอะไรฟอกบอก อ๋อล้างตรงนี้เสร็จ อ๋อเขาล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ วันนี้ผ่านมาก็มาเจอการ ทำไหมนะครับเป็นกลุ่มหมู่บ้านเจริญสุขของเรานี่แหละ เป็นการเพื่อสร้างรายได้นะครับ แล้วก็คุณครูก็มาจากกศน.สุรินทร์นะครับ อ๋อปราสาทบอกอ๋อขอโทษครับมาจากปราสาทก็ มาแนะแนวทางนะครับให้ชาวบ้าน นะครับ ให้มีรายได้กันสร้างรายได้เสริมเนาะ นะครับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปอีกแล้วครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยห่างห่างทีนี้